เมามอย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  คุณนายปลาดิบ Channel
สวัสดีค่ะเมาส์มอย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 วันนี้นะคะ กลับมาพบกับครัวดิบศรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็เช่นเคยค่ะ สนับสนุนโดย ข้าววรรณภพนะคะ ข้าวที่เติมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม และธาตุเหล็กและที่สำคัญนะคะ เวลาที่หุงข้าววรรณภพเนี่ยไม่ต้องล้างไม่ต้องซาวนะคะ สามารถหุงได้เลยในทันทีสะดวกสบายมากๆนะจุดนี้นะคะ แล้วข้าววรรณภพนะคะ ก็สนับสนุนให้เราทำคลิปครัวดิบศรีออกมาอย่างรัวๆฉันเชื่อว่าดูกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว วันนี้ดิบจะมาทำอะไรนะคะ วันนี้ดิบจะไม่ได้มาทำกับข้าวนะ แต่จะมาทำขนม <laughs> ขนมเหรอครัวดิบศรีไหวเปล่าไหวไหวไหวเพราะว่าอันนี้เราดูแล้ว เราดูแล้วเท่ากับยังไม่เคยทำเราดูแล้วคิดว่าน่าจะไม่ยาก น่าจะไม่ยากเท่ากับอาจจะพัง <laughs> นั่นคือขนมชูโรสนะคะ หรือเดี๋ยวนะฉันดูก่อน บางครั้งเรียกว่าปาท่องโก๋สเปน คือจะบอกว่าลูกเราอะชอบกิน แล้วก็ใครที่ไปพวกดิสนีย์อะไรเงี้ย ก็จะเจอขนมอันเนี้ยบ่อย แล้วฉันก็จะเห็นคนที่ไปเที่ยวดิสนีย์ คนญี่ปุ่นอะเขาชอบกิน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำขนมชูโรสแบบนั้นเนี่ย มันก็ยาก อะไรใด ๆ ก็ตามที่มันยาก ครัวดิบศรีทำไหม ไม่ทำ วุ่นวาย ทำไม่เก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทำแบบง่ายๆ ฉันดูหนังสือมาแก เราจะทำขนมชูโรสโดยใช้ โซเมงหรือขนมจีนนั่นเองนะคะ ขนมจีนแบบญี่ปุ่น แน่นอนค่ะว่าโซเมงที่ญี่ปุ่นมีขายเยอะแยะมากมาย อันนี้เราได้มามาจาก คุณแม่พี่ดอกเข็มนะคะ ให้ดูข้างบน อันนี้จะเป็นกล่องแบบเป็นทรงลักษณะของขวัญนะคะ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ย เวลาช่วงเปลี่ยนฤดูกาลช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ เขาจะมีการให้ของขวัญกัน ซึ่งการให้ของขวัญเนี่ยมีหลายแบบนะคะ ทั้งเครื่องสำอางบ้าง ของกินบ้าง เนื้อโนอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายอย่างมาก ซึ่งเขาจะจัดมาเป็นเซตๆนะคะการให้โซเมงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเขาก็นิยมถามว่าทำไมถึงนิยมนิยมเพราะว่าเส้นโซเมงเนี่ยมันเก็บได้นานเพราะว่ามันเป็นเส้นที่แข็งๆใช่ไหมคะมันไม่ใช่ขนมจีนสดแบบบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ไว้เนี่ยมันก็จะมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็มันมันเก็บได้นานนั่นเองเขาก็เลยนิยมที่จะให้อันนี้กันนะคะอันนี้นะคะนี่ฉันดูสูตรจากหนังสือนะ <laughs> ดูสิเราจะออกทำออกมาแล้วเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะมาลองดู เอ่อเขาบอกว่าส่วนผสมก่อนมีอะไรบ้างนะคะ มีเส้นโซเมงหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ฮาจิมิสึก็คือน้ำผึ้งนะคะ มี cinnamon แบบผง cinnamon แบบผง เราก็ไปซื้อแบบนี้มาค่ะ มานะคะ cinnamon แล้วก็จะมี แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ เราจะใช้น้ำตาลที่มันแบบว่าเป็น เม็ดละเอียดละเอียดเล็กๆนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายที่มันแบบเม็ดหยาบๆแล้วก็จะมีน้ำมันนั่นเอง ง่ายไหมมีมีส่วนผสมอยู่แค่เนี้ย เดี๋ยวเราก็จะขั้นที่แรก <laughs> ขั้นที่แรก ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะต้มเส้นโซเมงกันก่อน มัดหนึ่งมันห้าสิบกรัมเว้ย เราก็จะใช้สองมัด ซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากนะคะ เอาเส้นโซเมงไปต้มในน้ำเดือดประมาณสองนาที
อีกสักจาน
อู้ฟองฟอง แนะนำให้มีนะคะ <laughs> ฉันชอบมาก ฉันชอบใช้เวลาต้ม ต้มโซบะ ต้มราเมงอะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นใช่ป่ะ เวลาร้านราเมงบางร้านเขาจะแบบมีพัดลมจ่ออยู่ข้างบนนี่แหละ จ่อเพราะว่าฟองมันจะหายไป บางคนเขาบอกว่าจะมีแบบไอ้พวกอะไรนะ ไอ้เป็นเหมือนอลูมิเนียมใส่ลงไปแล้วทำให้ไม่ไม่ไม่ฟูขึ้นมา ฉันเคยเล่นอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ผลว่ะ เนี่ยพัดลมเนี่ยได้ผลชะงัดนักดีที่สุด อุ้ยไปค่ะ เขาบอกว่าให้แรปเป็นแท่งๆ ซึ่งฉันว่าความที่แบบว่าความที่มันจะเลิศหรือมันจะไม่เลิศนะ มันก็อยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่ตรงความสำคัญตรง <laughs> ตรงที่เราจะแรปให้มันเป็นแท่งนี่แหละแก ในแบบเขาดูแบบเรียงเส้นสวยๆ แล้วเราจะทำได้เป็นแบบนั้นหรอ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้องไปใส่ตู้เย็น เขาบอกว่าให้ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ห้านาที เอาน้องไปใส่ตู้เย็น ห้านาทีค่ะ ไปอ่านวิธีทำมานะคะ ให้ล่ามส่วนตัวช่วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราสิ่งที่เราจะทำก็คือเอาอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ มาแล้วก็เอาน้ำมันทาข้างบน เขาบอกว่าถ้าไม่ทาข้างบนเนี่ย เดี๋ยวไอ้เส้นโซเมงเนี่ยมันจะติดกับตัวอลูมิเนียมฟอยล์แล้วมันจะแกะไม่ออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ oven toaster ก็คือในไมโครเวฟมันจะมีโหมดที่เป็น toast แบบไม่ไม่ใช่เลนไม่ใช่ไม่ใช่ไมโครเวฟนะ ใช้ไมโครเวฟไม่ <laughs> จะพูดยังไงดีว่าใช้โหมดเตาอบอะเออใช้โหมดเตาอบ คือถ้าเกิดว่าใครที่มีเตาอบก็ใช้เตาอบไปเลยก็ได้นะคะ เอาเข้าเตาอบห้านาที แล้วก็เอาออกมา หลังจากนั้นก็ให้เอาน้ำผึ้งทาข้างบน แล้วก็เอาไปอบอีกสิบนาที หลังจากนั้นพอเอาออกมาก็โรยซินนามอนแล้วก็โรยน้ำตาล กินได้เสร็จไปค่ะ ห้านาที ของเรามันจะมีอันนี้นะคะ oven toaster เห็นปะ ก็ห้านาทีโอ้ยเจ้า oven toaster ห้านาที สตาร์ทดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ได้เรื่องเลยอะฉันต้องยอมแพ้กับการทำขนมเพราะวะเมื่อกี้นะคะ เราลองทำทีละอันเพราะว่าเตาอบบ้านเราอ่ะมันเล็ก เราก็เลยทำอันเดียวก่อน แล้วอันที่เหลือตอนนี้ฉันใส่ตู้เย็นเอาไว้ เพราะว่าเราทำมาห้าเส้นห้าแท่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองทำอันแรกก่อน แล้วก็ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาทำใหม่ที เราก็แช่ตู้เย็นเอาไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกลับมาทำใหม่ทีนึง เพราะว่า <sighs> ฉันมีธุระฉันต้องออกไปข้างนอก เป็นแบบนี้อ่ะ เห็นปะ พยายามให้มันเป็นก้อนอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำผึ้งค่ะ ฟาดลงไปเลย
มอีกสักจานข้าววันพอ ข้าววันพอ
เอาละเดี๋ยวเราจะเอามันไปใส่อีกสิบนาที เราเอาน้ำผึ้งใส่เข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องพาน้องเข้าไปอีกสิบนาที ระหว่างที่รอนะคะ อีกสิบนาทีเดี๋ยวเราจะมา คิว เอ กันกว่าตอบคำถามจากที่มีคนถามเรามาไว้นะคะ ในเอ่อใน Facebook ถ้าเกิดว่ามีใครที่แบบอยากจะถามอะไรกับเรานะคะ ก็ส่งข้อความมาหาเราได้ เดี๋ยวเราจะเอามาเซฟเอาไว้ แล้วก็เวลาทำคลิปก็จะหาเรื่องมาเมาส์กันแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ คุณเฉลิมชัยวีชลุนสัน เขาบอกว่าเคนโดในมุมมองของคนญี่ปุ่น ที่ไม่ได้ฝึกเคนโด ยากแล้วปะ เคนโดในมุมของญี่ปุ่นที่ไม่ได้ฝึกเคนโด แล้วเราเป็นคนไทยเราตอบแทนได้ปะ คนญี่ปุ่นที่ไม่ได้ฝึกเคนโด ป้าป๋าป้าป๋าเรียนเคนโดปะ
いや。
ป้าป๋าคิดว่าเคนโดเป็นยังไง เรียนดีไหม เรียนทำไม
ทำไม
คิดว่ามีทำไม ทำไมยากอ่ะ
うん。 traditional な
อืม
スポーツだよね、日本。
เออ
あとは気持ちが
อ่า
落ち着くとか。
โอจิสกุ
うん。
พี่เราเขียนบอกว่ามันก็เป็นกีฬาประเพณีแบบกีฬาของญี่ปุ่น เป็น traditional อ่ะ เป็นประเพณีกีฬาประเพณีชนิดหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ เอ่อเป็นการฝึกจิตใจให้สงบแล้วก็ เป็นกีฬาที่ต้องเขาเรียกว่าตั้งใจมุ่งมั่น จดจ่อมีสมาธิกับ สิ่งสิ่งนั้น เพราะว่า อันนี้พี่โดเข็มไม่ได้พูดนะ พี่โดเข็มพูดแค่นี้ แต่ว่าเราอ่ะเคยดูดราม่าบ้างละครบ้างของญี่ปุ่นเนาะไอ้กีฬาเคนโดก็คือกีฬาที่ถือดาบ แล้วก็ใส่หมวกใช่ไหมแล้วก็ฟาดกันอะแล้วก็ต้องฟาดให้โดนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถ้าฟาดโดนตรงนี้ก็จะได้คะแนนอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้อง เหมือนเหมือนต้องเดาใจ ของฝั่งตรงข้ามด้วยว่าเขาจะฟาดเราตรงไหน แล้วก็มันเป็นการแบบ ต้อง ต้องฝึกใจเราด้วยอะว่าเรากล้าที่จะฟาดเขาหรือเปล่า แล้วเราจะไปฟาดเขาตอนไหน เราจะไปฟาดเขาตรงไหน แล้วก็จังหวะของการเล่นเท้าการก้าวเข้าไปการถอยออกมาเมื่อไหร่ที่จะเข้าเมื่อไหร่ที่จะถอยนี่ดูมาจากละครล้วนๆเลยนะ <laughs> นี่ดูมาจากดราม่าล้วนๆเลยที่เราแบบ เราเห็นว่า เออทำไมคนญี่ปุ่นบางคนที่เขาเลือกเรียนตรงนั้นเขาเลือกเรียนเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย ถามอะไรเนี่ย ยากยาก
いいところはこんな感じ。あと、
อะไรนะ
いいところね。
อืม
悪いところは、
อืม
あの、マスクかぶるでしょ。
อืม
あと、
ถุงมือ
自分の
อืม
臭い。
<laughs> ผัวบอกว่าไอ้ที่เมียพูดเมื่อกี้มันคือแค่แง่ดีของกีฬาประเภทเคนโดแต่ข้อเสียก็คือมันต้องใส่หมวกแล้วมันก็ต้องใส่ถุงมือซึ่งหมวกและถุงมือนั้นเหม็นมากเหม็นมาก
ね。
เลิศอะผัวกันเลิศอีกละ <laughs> ไม่เคยใส่อ่ะไม่เคยเราไม่เคยเล่นเลยนะแต่ว่าเคยเห็น เคยเห็นเอ่อเมื่อก่อนเนี้ยค่ะตรงใกล้ๆอ่าป้ายรถบัสของบ้านเราเมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีโรงเรียนเคนโดอยู่อันนึงไม่ใช่เมื่อก่อนหรอกปัจจุบันก็ยังมีเพียงแต่ว่าป้ายรถบัสของบ้านเราอ่ะมันย้ายที่แค่นั้นเองเมื่อก่อนเวลาเดินไปขึ้นรถบัสก็จะเห็นแล้วก็จะได้ยินเสียงประจำเลยเขาจะตะโกนแบบ อย่างเงี้ย เหมือนเวลาที่เราจะ เข้าไปสู้อ่ะบางครั้งมันต้องใช้เสียงเพื่อที่จะแบบ เราไม่แน่ใจนะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของจิตใจด้วยหรือเปล่าแบบเป็นการแบบปล่อยพลังมันออกมาแล้วก็เป็นการข่มขู่คู่ต่อสู้ด้วยในอีกแง่หนึ่งเพื่อให้แบบมันมันดูน่าเกรงขามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะไปฟาดเขาใช่ไหมเราจะแบบ นี่แน่อย่างเงี้ยมันก็ไม่น่ากลัวมันก็จะแบบนี่แน่ มานะ จะตีแล้วนะเอ้ย เจ็บไหม เจ็บหรือเปล่าเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบบ มันจะเข้ามาแล้วว้า เนี่ยเราก็ถือว่าตะเกียบอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แบบ ฟาดข้างนี้ก่อนฟาดฟาดฟาดพบพบพบฟาดฟาดตรงกลางกระบาลอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันต้องจับจังหวะจังหวะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าอาจจะเป็นในเรื่องของแง่ของจิตใจด้วยอะไรประมาณนึงนะคะที่แต่ว่าเป็นการใช้ ตะเกียบไม่ใช่นะคะเป็นการใช้ใช้ดาบซึ่งก็มันจะเป็นดาบไม้นะ ก็สมัยก่อนด้วยละมั้งมันก็มีพวกซามูรงซามูไรอะไรอย่างงี้ป่ะอืมเขาก็อาจจะใช้วิธีเมื่อก่อนเขาอาจจะใช้ดาบจริงกันก็ได้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเหมือนเป็นการฝึกอะไรเงี้ยเป็นการฝึกสำหรับคนที่อาจจะไปเป็นซามูไรนี่เดามั่วล้วนๆเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เอออาจจะแบบเป็นการฝึกแล้วก็เลยพัฒนามาเป็นกีฬาประเภทหนึ่งนั่นเองซึ่งเราก็รู้สึกว่าใครที่เล่นได้ก็เท่ดีนะคะก็เท่ดีถึงแม้ว่ามันจะเหม็นก็ตาม แวะพักโฆษณากันสักนิดนึงนะคะคลิปนี้นะคะสนับสนุนโดยข้าววรรณภพนะคะข้าวไทยหอมมะลิหุงได้โดยไม่ต้องล้างนะคะเป็นข้าวที่ผสมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม และธาตุเหล็กนั่นเอง <laughs> ขอบคุณนะคะ ที่สนับสนุนรายการครัวดิบศรีอย่างเป็นทางการ ได้ยินเสียงไหมมาดูกันดีกว่า จะกินได้หรือเปล่า <laughs> เป็นแบบนี้ อุ๊ย อุ๊ย ผัวมาผัวมาดู ผัวมาดู
うん。
ผัวมาดูชูโรสของแม่นี่ โอ้ยข้างล่างมันยังนิ่มอยู่เลย รู้สึกว่าจะไม่สำเร็จนะคะ <laughs> โอเค โอเค โอเคค่ะทุกคน ดิฉันคิดว่าพังนะคะ ไม่สำเร็จ ขอโทษด้วย เดี๋ยวไว้มาต่อภาคสอง เดี๋ยวขอไปธุระก่อน พัง จบคลิปเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันพังแล้วเราต้องรีบไปธุระ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเจอกัน part สอง ชีวิตฉันกับขนมน้องใส่จะแม่งเข้ากันไม่ได้จริงๆว่ะ สวัสดีค่ะ กลับมารอบที่สอง มืดแล้ว เพราะว่าไปธุระเสร็จกลับมาแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะยังไม่ยอมแพ้ เราจะยังไม่ยอมแพ้ เพราะว่ารอบแรกก็คือ นี่ยังอยู่นะ เราเอากลับไปแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็
チュロス、チュロス。
มีคนชอบกินอยู่ตรงนี้
No. No.
จะจ้าง
チュロス。
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปใส่เตาอบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็คิดว่าจะลองใช้เตาอบแบบลมร้อนดูด้วยว่าจะดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ลองดู อันที่มันพังไปเมื่อตอนกลางวันนะคะ เราก็เอาไปใส่หม้ออบลมร้อนตั้งไฟไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านาที เก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา แล้วก็ห้านาที เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ส่วนน้องที่เหลือ น้องที่เหลือที่เรา ก็คือตอนแรกเนี่ยใน ใน ใน เอ่อ ในสูตรเขาบอกว่าให้แช่ไว้ห้านาทีใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็แช่ไว้เนี่ยจนกลับมาจนมืดเลยอะ แล้วเราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามัน มันไม่ ไม่เหนียวอะ เหมือนในหนังสือเขาเขียนว่า point ของมันก็คือว่าพอเราเอาไปแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วเนี่ย เส้นมันจะต้องเหนียวหนึบหนึบ ดูดิ เหมือนว่าอันเนี้ยเก็บไว้นานขึ้นแล้วมัน มันดูเป็นทรงขึ้นยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ มันดูเป็นทรงขึ้นกว่าตอนรอบแรกเยอะเลย
ข้าวที่กินอร่อย ข้าวที่ไม่ต้องซาว ข้าวที่มีประโยชน์จากวิตามินทุกๆคำ ข้าวที่
เอาน้องไปใส่ก่อนห้านาที ในส่วนของ ออกมาแล้ว ไม่ได้ว่ะ อันแรกนี่คือความพังแบบ พังจริงๆ <laughs> มันพังแบบไม่สามารถให้อภัยได้แล้ว <laughs> พังแบบเกินต้านจริงๆว่ะแกอันนี้ อันนี้ทำยังไงก็ไม่ได้แล้วว่ะฉันว่านะ ฉันควรจะยอมแพ้ไหม เป็นชูรสยังไงก่อนอันเนี้ย มันเป็นชูรสยังไงก่อน <laughs> ดูยังไงก็ไม่ใช่ เอาละฉันว่าฉันต้องยอมแพ้กับอันนี้ละ ดูทรงแล้วว่าน่าจะพัง
Uh-oh.
พัง ล้มเหลวไม่เป็นท่า อะจิร้อน เดี๋ยวเรามาสร้างความหวังใหม่กับอันใหม่ของเรากันดีกว่านะคะ อันนี้ช่างมัน เดี๋ยวเราลองเอาอันนี้ไปใส่หม้ออบลมร้อนดูสิ ว่ามันจะได้ผลที่ต่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้เราจะใส่หม้ออบลมร้อน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าระหว่างหม้ออบลมร้อนกับ ไมโครเวฟ oven ไมโครเวฟนะคะ มันจะออกมาต่างกันยังไง ในส่วนของอันแรกที่เราทำไปตอนกลางวัน ก็คือ พัง ดิบไง ดิบเอง ดิบคนที่ทำขนมไม่เก่ง มีวิธีทำง่ายแค่ไหนฉันก็ทำพังได้เสมอ คนนั้นแหละ คือฉันเอง <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้ ดูดีกว่าอันแรกเยอะเลย แล้วก็เอาไปใส่เตาอบแบบเดิมอีกสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกสิบนาที เสร็จแล้วมาดูกัน กินได้ป่าวะ อุ้ย จะให้ดู มันโดนเป่าลม มันโดนเป่าจนมันงอเป็นแบบนี้เลย <laughs> อย่างวะ <laughs> สรุปว่า น้อง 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 น้องโดนเครื่องเป่าลม เป่าจนเอียง สรุปว่าเราไม่ควรใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะ เราควรจะใช้เตาอบ เอาล่ะ เดี๋ยวนะ เราไปเอาอันที่อยู่ในตู้ไมโครเวฟมาดู เผื่อมันจะสวย เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ อันนี้เหมือน อันนี้ได้อยู่ เขาบอกว่าพอเราทำได้เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือโรยน้ำตาลแล้วก็โรย cinnamon ก็คือเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นโรยน้ำตาลโรย cinnamon กัน ไม่ใช่ มันคือ
チュロス。
ชูโรส ชูโรสだよほら。ね。
美味しそう。
เออ ね。นี่
กินได้เหรอเนี่ย
<laughs> ลูกถามกินได้เหรอเนี่ย กินได้เด้ นี่ใช่ไหม อันนี้ชินามอน พี่ไอ มาเร็ว <laughs> ฉันเรียกลูกมากิน ลูกถามกินได้เหรอ ทำไมลูกไม่เชื่อใจแม่เลยวะ อย่าหนีสิ
トロ
เดี๋ยวแม่ลองกินก่อน
鍋舐めてる。
え、อันนี้何の麺？
โซ่แม่
อ๋อ
อร่อยก็อร่อยนะ
チュロス？
อืม
なんか違う。
それな。
チョコじゃない。いいや、食べるの。
<laughs>
え、いな、どう？
うんうんうん。味
อืม
ก็チュロスな。
อืม
では、
แต่ว่า
シャキシャキ。
<laughs>
อร่อย
หรือว่ากรอบไปหรอก็ไม่มา
อืม
นี่ก็
อร่อย
พี่ไอ confirm แล้วว่าอร่อย
อันนี้อร่อย
ชินามะ
うん。ああ、できた。
มาสิผัว กะ ดูหน้าผัวแบบว่า
なんか刺さりそうだね。
<laughs> สัตว์
はい、今夜まだ。
ね、まだなんかそうめんって感じの
うん、やんまりそう。
麺がある。
うん。まあでも、ふ、雰囲気は、
うん。チュロスって感じ。
雰囲気はなんか、
ได้ได้ได้อารมณ์ได้ feel อยู่
うん。
เออ เอาตรงกรอบๆกัน
これさ、
うん。
えー、それもあるみたい。
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า อย่าทำเลย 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 มันกินแล้วกูงงใช่ไหมแล้วมันคืออะไรวะ
ママ、
ฮะ
あげた方がいいかも。
หรอ
ディープフライした方がいい。
ผัวบอกเอาไปทอดดีกว่า
うん。え、
อย่าทำดีกว่า
ทำอะไรその、電子レンジ？
โอเว่น
うーん。
食ってみさせて。
น้องกายเป็นเด็กที่ชอบกิน
うん、おいしい。อร่อย
จริงเหรอ น้องกายน้องกายน้องกายอย่าโกหกแม่ อ้าว แสดงว่าก็อร่อยเหรอ หรือว่าจะเอาไปทอดดีกว่า พี่ป่าบอกพี่เราเข็มบอกให้เอาไปทอดดีกว่า แต่เราคิดว่าอย่าทำดีกว่า ก็ดูสภาพดิ หรือว่าใครที่ดูคลิปเราแล้วไปทำตาม แล้วสวยกว่าเชิญ เอามาขิงเราด้วย ขอจบคลิปเอาไว้นี้แล้วกัน ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เหนือคำบรรยาย คือ หรืออาจจะเป็นเพราะเตาเราไม่ดี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า หรือว่ามันมันเส้นมันหนาเกินไป หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าข้างในอะค่ะ มันจะมีบางส่วนที่ยังคงแบบนิ่มแล้วเป็นเส้นโซเมงอยู่แบบหมายถึงว่ามันนิ่มๆอยู่อะค่ะ แต่ว่า โดยความกรอบของมันแล้ว ถ้าเส้นไหนที่กรอบๆแบบอบแล้วมันแห้งๆหน่อยอะเออ มันก็มันก็เรียกว่าได้อยู่ กินหมดไปละ ถ้าเอาไปทอดแล้วมันจะแตกหรือเปล่าอ่ะป๊าป๋า ถ้าเอาไปทอดแล้วมันจะบาด แตกหรือเปล่าเนี่ย ถ้าใครทำตามเราแล้วมันออกมาดูดีแบบในรูปเนี่ย มาสอนเราอีกทีนะ เพราะฉันคิดว่า ฉันคงไม่มีปัญญาทำได้แบบนี้แล้ววะ ขนาดตอนอ่านวิธีเราก็ว่ามันง่ายแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณข้าววรรณภพที่สนับสนุนคลิปนี้ให้เราด้วย และขอโทษข้าววรรณภพด้วยที่ <laughs> มันออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย มอมอยมอมอยมอยขอบคุณค่ะ
ข้าวที่กินอร่อย
ใครทำตามแล้วก็อย่าลืมเอามาให้เราดูบ้างนะ
ข้าวที่ไม่ต้องซาว ข้าวที่มีประโยชน์จากวิตามินทุกๆคำ ข้าวที่สะอาดข้าวที่
ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
เมามอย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  คุณนายปลาดิบ Channel.